สวัสดีครับ นี่ก็อยู่ใน Allnew Dmax พันเก้า สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็กำลังลงฝาอยู่นะครับ <coughs> เป็นรถเดิมๆเลยนะครับมาจัด remap สเต็ปเริ่มต้นนะครับ เน้นแรงทนประหยัดนะครับ เน้นใช้งานนะครับทำงานจริงๆนะครับ ประหยัดแน่นอนครับ แรงด้วยประหยัดด้วย เป็นท่อระบบระบบบายพาสนะครับสองระบบ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันดูนี่ท่อเดิมนะครับ แล้วก็ลั่นอีกที เดี๋ยวรอสักครู่ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ใส่ไฟเสร็จแล้วนะครับ สำหรับ All New พันเก้า เป็นท่อสองระบบนะครับ นี่เสียงเงียบๆของเดิมนะครับ เดี๋ยวเปิดระบบสองนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าชอบแบบเงียบๆด้วย ลั่นๆด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลองวิ่งกันดูครับ นี่แบบเสียงท่อเดิมนะครับ รถเดิมๆก็แรงได้นะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ Benz Racing Phuket Team Remap Tunebyaoot ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ครับ แรงครบจบที่เดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ